ผีหัวพริก
ที่ออกมาเล่นแล้วหกโมงไม่ยอมกลับบ้านนะคะเขาก็จะพาไปที่ที่แบบไม่เจอพ่อแม่เลย
ใช่
โอ
ค่ะ
อ๋อ
้ อ่าแม่ร่วงแล้วหนึ่งอันอ่ะได้แล้ว ถูกใจได้แล้วไงอันเนี้ย
ที่สิบเจ็ดมีกรรมมาตามติด จะทำให้จิตเคือง
มุมกล้อง โอเค ขึ้นค่ะ เออ เอาเกาะบันไดสิจ๊ะ อะไร ไม่ใช่ มันไม่ใช่แมลงสาบมันเป็นแมลงเฉยๆ ไปค่ะ อืม อ่า ขึ้นมาแล้ว โอ้โห อุ๊ย อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรอ่ะ
ทางลอดใต้เจดีย์หรือเปล่า
โอ้ ก็คือทางแบบว่า ลอดเข้าไปไหว้พระ เนี่ยข้างในมีพระ เข้าไหม เข้าไหม
ไม่ไป
เดี๋ยวแม่เข้าเองก็ได้
หนูจะอยู่กับพ่อ
ฮะ
ถ้าต้องอยู่นะ
แม่จะลอดเข้าไปแล้วเนี่ย เป็นไร
กลัว
กลัวอะไรเนี่ย นี่ไง เนี่ยข้างใน ข้างในก็กว้างๆเห็นไหม อุ้ยเข้ามาสิ นี่เข้ามาเลย ดีมากเลย สวยด้วยถูกใจเข้ามาถ่ายรูปแล้วมา
หนูไปดูในคลิปแล้วกัน
เนี่ย โอ้ยคลิปอะไรเล่านี่
ไม่งั้นเราจะทำยูทูบไปทำไมถ้าเราไม่ดูแม่แม่ขึ้นไปคนเดียวเถอะ
นี่มีพระด้วยค่ะเนี่ย
ถ้าแม่เขาไปคนเดียวก็เหมือนเข้าไปทุกคนนั่นแหละ
โอ้ยเนี่ยก็มีคนอยู่เนี่ย
อืม ส่องดูจะเห็นไหมเนี่ย อ๋อนี่มันเป็นพระนี่เอง
เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เข้ามาใน เรื่อง เอายังเอายังอะไรอย่างเงี้ยหรอ ขอทาง
ไปฝั่งนู้นเพื่อ เดี๋ยวเข้าไปฝั่งนู้นแค่นิดเดียวแล้วก็
มา
เนี่ย
มาก่อนหลังแม่เข้ามา
ตอนหลังไม่หลังไม่เอาไป
มา
ขี่หลังไง
นี่ไง
เข้าไปด้วยสิ
เห็นไหมเนี่ย เนี่ยหลังบูรณะแล้วเนี่ย เนี่ยทางการก็ได้เอาเหล็กอะมาดามไว้
ไหนๆก็เข้ามาแล้วถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายรูป
นั่งค่ะ
พ่ออย่าไปใกล้ ปะหน้าเป็นหน้า
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป พอออกมายัง
พ่อ ไม่ได้พ่อต้องอ่านภาพนี้เป็นศาสนา
โอเค หนึ่งสองสามยังไม่ได้อะสิร้านขนมฝรั่งปลาเล็ก
ร้านขนม
พิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีน
ขอถูกใจแล้ว
สวัสดีค่ะ
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ มาเที่ยวเหรอคะ
ค่ะ
อยู่ในซอย
อยู่ในซอยนี้ค่ะ
อ๋อหนูอยู่ในชุมชนนี้อยู่แล้วเหรอคะโอ้โห
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็เป็นไกด์นำเที่ยวได้สิคะเนี่ย
ได้ค่ะ
ได้เหรอคะโอ้โห
อ้าวได้ไกด์แล้ว
ดีเลยค่ะ นี่เราได้ไกด์จูเนียร์มากำเนิดสยามโปรตุเกส นี่
เมื่อก่อนเรือมาแบบนี้ไงเรือสำเภาสมัยก่อน
อันนี้เรือสำเภาเห็นไหมลูกเนี่ย อ๋อ โห นี่ของใช้โบราณ อันนี้หีบเก็บ เขาเรียกอะไรอ่ะ
อุ้ยอยากได้เด็กตัวนั้นน่ะ
วัส อุปกรณ์ใน ก่อสร้าง อันไหนลูก
อันนั้นจะเป็นผี
ผี
ผีหัวพริกค่ะ
ผีหัวพริก ไหน
เอาไหมถูกใจ
ไหน นี่เหรอคะ ผีหัวพริก
ผีหนูเลี้ยบผีหัวพริกผีหนูเลี้ยบ
นี่เหรอ
เพราะว่าถ้าเกิด
เป็นผีน้อยน่ารัก
เด็กที่ออกมาเล่นแล้วหกโมงไม่ยอมกลับบ้านนะคะเขาก็จะพาไปที่ที่แบบไม่เจอพ่อแม่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้
โอ้
นี่คือตำนาน
ถ้า ถ้าถ้ามาที่นี่แล้วแบบว่าตอนหกโมงไม่กลับบ้านจะมีผีหัวพริกออกมาเหรอ
ผีหัวพริก
ใช่ค่ะ
โอ้ตายแล้วนี่กี่โมงแล้วเนี่ย หนูกลับบ้านยังเนี่ย
เออสำหรับเด็ก
นี่
อันนี้
ที่มาเล่นเฉยๆ
อ๋อเหรออ๋อ
โอ้
อันนี้เป็นตำนานตั้งนานแล้วค่ะ
อ๋อเป็นตำนานตั้งนานแล้ว
โอ้เป็นตำนานนี่ไงผีหัวพริก
สำหรับในป่าด้วยนะคะ
อ๋อสำหรับในป่าด้วย
โอ้ผีหัวพริก
ก็คือถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนหกโมงแล้วไม่กลับบ้านก็จะถูกผีจับตัวไป
เฮ้ย
อืมโอ้เป็นตำนานเป็นตำนาน
นี่ครูนกเล็กผีหัวพริก
ผีหัวพริก
เราต้องรีบกลับก่อนหกโมงนะครูนกเล็กวันนี้
ใช่นั่นน่ะสิ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหาทางกลับบ้านไม่ได้ไป
เฮ้ย
<laughs>
ข้างบนร้อนเลย
อ่ะ
ใช่ใส่รองเท้าได้เลยค่ะ
ใส่รองเท้าได้ น่าจะไม่ร้อนแล้วมั้งลูก ไป
น่าจะเย็นแล้วค่ะ
มัน อ่ะเย็นแล้วล่ะ ไป เอาขึ้นไปค่ะ อ่ะเด็กๆมาไกด์มา ถ่ายรูปกับถูกใจหน่อยเร็ว เราได้เพื่อน อ่ะลง
ดูดูดูแมวอยู่บนหลังคาคุณเล็กนู่น
ไหน
นั่นน่ะ
แล้วก็มีแสงอรุณด้วยค่ะ
อ๋อ มีแสงอรุณด้วยเหรอคะ
แมวบนหลังคาน่ะ
นู่นไง แมวมันย่องอยู่บนหลังคา คำความในใจที่เราได้เยี่ยมชมที่นี่ อ่ะถูกใจเขียนเลยลูก อ่ะเขียนเลยค่ะ อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน อันนี้เป็นขนม เขาเรียกว่าอะไรอาหารดั้งเดิมของชาวโปรตุเกส
โอ้
ข- ขนมสัพแยก
อะไรนะ
สัพแยก
โอ้สับพะแยกเป็นไงกินขนมโบราณแล้วเป็นไงบ้าง
หน้าโบราณนะ
ไม่โบราณ
โบราณตั้งแต่แรก
พี่ผมแบบ อืม มันก็จะเป็นแบบกลิ่นเครื่องเทศ
อืม
มันก็มีเป็นหมูสับ แล้วก็จะเป็นกลิ่นเครื่องเทศใส่พริกหน่อย
อืม คุณรู้ได้กี่โมงนะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบกลับหกโมงกว่าหกโมงนะ
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยว
เพราะว่าเดี๋ยวไม่เจอผี
ผีหัวพริก
ผีจะกี่โมงนะขอดูนาฬิกาหน่อยสิ
<laughs> ห้าโมงครึ่งแล้วลูก ต้องกลับบ้านก่อนหกโมงค่ะ เมื่อกี้เราเจอ ผีหัวพริก
สั่งขนม
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ถูก <laughs> เมื่อกี้ไกด์บอกนะ ว่าแบบเจอผีหัวพริก ถ้าเด็กๆไม่กลับบ้านก่อนหกโมงเดี๋ยวกลับบ้านไม่ถูก
นี่
<laughs> เดี๋ยวโดนผีจับตัวไป
ผีหัวพริก
ผีหัวพริก
เนี่ยเหรอผีหัวพริก ถูกใจเชื่อไหมว่าเราต้องกลับก่อนหกโมง
อืมเราเลยค่ะ
เออไม่รู้สิ
อืม กินไม่ก่อน
สวัสดี
อืม
ฉันชื่อผีหัวพริก อ้า
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
ไม่น่าขึ้นไปข้างบนเลย
ทำไมอ่ะ
เจอดอก
เจอแล้ว
เจอผี
ผีหัวพริก
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ส่งผลต่อการนอนของหนู
กลับบ้านกัน
เฮ้ยต้องรีบกลับนะตัวเล็กเนี่ยต้องกลับก่อนหกโมง
ต้องกลับก่อนหกโมงรีบรีบเลยค่ะ ไปเร็ว อีกครึ่งชั่วโมงกว่าจะเดินไปถึงรถไปเร็วอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะที่ ชุมชนกุฎีจีน เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม แล้วก็ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้วัฒนธรรมของชุมชนด้วยค่ะไป
โอ้โหขนมกูเล็กเอาไปเต็มเลยเนี่ยไปแจกใครเนี่ย
เพื่อนถูกใจแล้วก็ครูที่โรงเรียน ขนมฝรั่งตัวดี
ครูเรียนครูเรียนใคร
โรงเรียนถูกใจค่ะ
อ๋อ โอ้ของเราเก๋ไก่มีขนมมาด้วย